สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ขอโทษด้วยไม่ได้ยกมือไหว้เพราะว่าจินถือโทรศัพท์อีกข้างหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ใช้กล้องหน้าของ Samsung Grand นะ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะคะ วันนี้ออกนอกสถานที่ด้วยนิดนึงเนื่องจากว่าจินกลับบ้านนะคะ กลับบ้านที่แพร่นั่นเองนะ ส่วนบ้านหลังนี้เป็นบ้านของน้านะคะเพราะบ้านที่จินพักนอนอยู่ก็คือบ้านข้างๆ แต่ว่าหลังนี้แสงจะดีกว่านะ วันนี้จะมาทำเปิดถุงนอกพื้นที่นะคะ ซึ่งแบบว่าก็เป็นของที่ลืมหยิบมาในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยแหละนะ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นของกินนะคะ มาก็ต้องมากินนะ โอเค เดี๋ยวให้ดูพาสำรวจบริเวณ เวียนหัวไหม อันนี้เป็นถนนที่บ้าน อันนี้เป็นชั้นที่2นะคะ ก็อันนี้เป็นห้องที่น้าทำต่อเติมเพิ่มขึ้นมา เอาไว้แบบว่า อันนี้เฉยๆนะคะ ข้างหลังนี้ ข้างหลังเนี้ย หลังนี้ก็คือบ้านน้าอีกคนหนึ่ง แล้วก็ข้างหลังถัดจากตรงนู้นไปเนี่ยจะเป็นอะไรนะ จะเป็นอะไรอะ ภูเขาอะ เป็นภูเขาเป็น ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเนี่ยค่ะ ธรรมชาติข้างหลัง มองไม่เห็นหรอกภูเขาอยู่ข้างหลัง เพราะฝนมันตกด้วย มองไม่ค่อยเห็นเนาะ โอเค เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าเนอะ ไม่รู้ ไม่แน่ใจว่าจะมีคลิปอะไรพาเที่ยวอ่ะ จะติดอยู่ในนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ ถ้าต่อได้ แต่ต่อได้ก็จะเอาใส่ในคลิปนี้หรือว่าอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเล็กๆนะคะ เพราะว่าเมืองแพร่เป็นเมืองเล็กๆ เป็นเมืองน่าเที่ยวอยู่นะ จีเป็นคนแพร่โดยกำเนิดแต่ว่าไม่มีเพื่อนฝูงอยู่ที่นี่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้ามาก็คือมาอยู่กับญาติพี่น้องนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่มาวันนี้ก็คือมาเป็นเพื่อนน้องสาว น้องสาวมางานแต่งงานนะคะ จีก็เลยมา แล้วก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดจะได้ยินเสียงรถเสียงคนอะไรแทรกเข้ามานะคะ นี่ก็เฟรบตรงนี้เป็นโรงเรียนที่จินเคยเรียนตั้งแต่สมัยแบบ จะถามว่าได้เรียนไหมก็คือแทบจะไม่ได้เรียนหรอกเพราะว่าเป็นแบบว่าเหมือนเนอร์เซอรี่มากกว่ารับเลี้ยงเด็กนะคะ โอเค ยืดยาวมากเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ เริ่มจากซื้อของใช้ในบ้าน <laughs> คือมาก็ของที่บ้านแม่หมดพอดีนะคะ เป็นแชมพูนะคะตอนที่แพร่ไม่มีห้างอะไรดังๆใหญ่ๆ มีห้างเล็กๆ แล้วก็มีบิ๊กซี มีโฮมโปร มีอะไรพวกนั้นนะคะ ก็ไปบิ๊กซีมา ซึ่งแชมพูแม่หมดก็เลยไปซื้อตัวนี้มา ซึ่ง เขามีโปรอยู่ซื้อ2แถม1นะคะ จินก็เลยไปซื้อแพนทีนมา2แล้วก็แถมด้วย conditioner 1นะ โอเค ก็มีแค่นี้แล้วก็ยังไม่จบ ถ้าซื้อของครบ 460 มีคูปองส่วนลดให้อีก 60 บาท จินก็เลยซื้อตัวนี้มาด้วยเป็นทรีทเมนต์เขานะคะ ครบ 450 บาท ได้คูปองส่วนลดอีก 60 บาทนะ ก็เอามาก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ แล้วก็มันไม่จบแค่นั้นสิ ถ้าซื้อของครบ 399 บาท ได้ของแถม ก็คือตัวนี้ ก็คือเป็นหมอน จินก็ยังไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นหมอนอะไร คือเห็นมันกองอยู่ตรงข้างนั่นนะ จินก็เลยแบบ อันนี้ถามพนักงานเขาว่ามันแถมกับอะไรนะคะ เขาบอกว่าแถมในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ P&G ก็คือเป็นพวก Rejoice Pantene อะไรพวกเนี้ยHead and Shoulder อะไรเงี้ย ถ้าซื้อของครบ 399 บาทได้แถม มันจะมีทั้งเป็นหมอนแล้วก็เป็นหมอนแบบเนี้ย หมอนผ้าห่มอ่ะ ก็ผืนใหญ่อยู่นะ นี่เป็นแบบนี้ ซึ่งเราเป็นคนชอบสีม่วงนะ ผืนใหญ่มากแล้วก็หนาด้วย ดีงามมาก เลิศเลิศเลิศนะ ซื้อที่ต้องทำไมจะต้องซื้อเยอะขนาดนี้ ลูกชายชอบสระผม สระผมบ่อย สระผมทุกวันนะคะ แม่บอกว่าแม่บ่นว่าลูกชายสระผมเยอะ ก็เลยซื้อใน2ขวดเนาะ โอเค ต่อมาเป็นถุง วัตสัน วัตสันที่นี่เป็นวัตสันเล็กๆ ซึ่งเป็นวัตสันอยู่หน้าบิ๊กซีเล็กๆ แบบไม่เยอะเลยเดินแบบ คือเดินสวนกันไม่ได้อะ ต้องเดินเลนเดียวอะ ไม่ทางนั้น ไม่ได้ทางวันเวย์ เอ้ย ทางวันเวย์ ไม่ได้ทางอันนี้อะ นะ เป็นเล็กๆนะคะ อันดับแรกเลยก็คือ อะไรอะ ทิชชู่ของวัตสันนั่นเองเนาะ ที่จินใช้อยู่นะนี่นะคะ แล้วก็วัตสันมีโปรแล้ว มีโปรชิ้นที่2 1บาทแล้วนะคะ ตอนนี้ แต่ว่ามีของบางส่วนที่จินซื้อมาก่อนที่จะเป็นชิ้นที่2 1บาท เพราะว่าหยิบเอามาใช้ด้วยนะ ก็เอาเริ่มจากชิ้นที่2 1บาทเลยก็คือตัวนี้ นี่ ตัวนี้ชอบมาก ใช้แล้วก็ชอบ ก็เลยแบ่งกับน้องคนละอันนะคะ ราคามันเต็มอยู่ที่279บาท ก็รวมกันแล้วก็เป็น200เท่าไหร่ ตกกันแล้ว150กว่าบาทนี่แหละ แล้วจินใช้แล้วรู้สึกว่าชอบมันเป็นเนื้อเจล แล้วก็ ที่สำคัญคือลืมหยิบมาด้วย ตอนแรกว่าจะไปซื้อเซเว่น ไซส์แบบไซส์เล็กใช่ไหม แต่พอดีว่าเห็นอันนี้ซะก่อน ชิ้นที่2 1บาทก็เลยชอบ นะคะ ต่อมาเป็น อะไรนะ ทิชชู่เปียกของวัสันอันนี้ความจริงมันจะเป็นแพ็ค3อันใช่ไหมแพ็ค3อันไม่ใช่3อย่างนี้3อันนะก็แพ็ค3อันซื้อ1แถม1ก็แบ่งครึ่งกับน้องคนละอันนะก็อันนี้นะคะเอามาติดอันนี้ไว้ แล้วก็ช่วงนั้นที่วัสันครบอะไรอ่ะ20ปีใช่ไหมเขาก็มีของไอ้พวกเนี้ยราคาแบบพวกมาร์กอะไรของวัสันมาร์กของอันนี้ของ RJK ขายอันละ20บาทจะซื้อมา2อันแล้ววันที่มาก็มาร์กบนรถทัวร์นั่งรถทัวร์ค่ะไม่แคร์สื่ออะไรใดๆเลยนะคะ <laughs> คือเขาจะพักประมาณสักตี 4ก่อนเขาจะเข้าแพร่เนี่ยเขาจะพักให้กินข้าวต้มใช่ไหมล้างหน้าล้างตาจีก็ล้างหน้าเช็ดด้วยแบบทิชชู่ เช็ดเครื่องสำอางอ่ะแล้วก็ล้างหน้าแล้วรู้สึกว่าหน้าแห้งมากก็เลยแกะซองอันนี้มาร์กหน้าเลยนะคะ แผ่นละ20บาทจีลองสูตรนึงมันเป็นสูตรสีเขียวอะใช้แล้วก็ชอบนะรู้สึกโอเคเลยนะคะสำหรับ RJK นะ ปกติราคาเขาอยู่ที่ซองละ70บาทนะ เขามาขายอยู่แผ่นละ20บาทพอจีมาดูที่วสันต์ที่แพร่มันไม่มีอ่ะไม่มีถ้ามีว่าจะซื้ออีกนะ โอเค ต่อมา ชิ้นที่2 1บาทค่ะนี่เป็นมาร์กหน้าของอะไรไม่รู้แต่จินเห็นมีคนเอามารีวิวเยอะว่าเขาดีอ่ะเป็น Leader Clinic Regeneration Mask นะคะอันนี้มาเพื่อดูแลปัญหาริ้วรอยรอยสิวจาก รอยดำจากสิวนะคะก็เลยชิ้นที่2 1บาทราคาอยู่ที่69บาทหรือไงนั่นแหละก็เลยเอามานะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ อันนี้ซื้อมาจากวัสันเหมือนกันชิ้นละ20บาทจาก โปรช่วงนั้น20บาทเป็น ไอตัว Clean Hand Cream อะค่ะเอามาแบบพกติดกระเป๋าด้วยมันเล็กดีนะ แล้วก็ถ้าซื้อครบ300ใช่ไหมมีสิทธิ์แลกซื้อของวัสันที่เขาจัดโปรอยู่ก็คือแบบชิ้นครึ่งราคาอะไรประมาณนี้ก็เลยเอาตัวนี้มามาร์กมา ตัวนี้ราคาอยู่ที่49บาทนะจิไม่รีบเอามาด้วยแหละไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาใช้ยังไงแล้วก็สูตรนี้มันช่วยเรื่องอะไร วัสัน Anti Spot Serum Control 3 Step Facial Treatment มาบำรุงผิวหน้า3ขั้นตอนนั่นแหละก็เลยแบบอันนี้มา อันนี้ราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่ แต่เขาลดเหลือ49บาทเลยอันนี้แลกซื้อมานะคะ ของวัสันนะ ส่วนอันนี้ซื้อมาจาก เซเว่นหน้าปากทางเข้าบ้านนะคะซึ่งไม่ได้เอาพวกว่านหางจระเข้มาก็เลย แวะซื้อนี้มาอันนี้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่จินเคยใช้แบบตัว tester อ่ะนะคะก็เลยเอามา โอเคหมดแล้วของวัสัน หมดแล้วก็มีอีกหนึ่งอันพี่สาวเพิ่งให้มา ลิปสติกของ เอลินซึ่ง จินอะซื้อลิปสติกของ S&Y มาให้แก แกอยู่แพร่ใช่ไหมแกบอกว่าหาซื้อที่วสันต์อย่างที่บอกว่าวสันต์นะเขาค่อนข้างที่จะเล็กใช่ไหม สีที่แกอยากได้มันไม่ค่อยมีจินก็เลยสั่งให้แกสั่งจากเว็บแอป Shopee มาลงที่แพร่นะคะ แต่พอดีว่าจินไม่ได้มาแกะเนาะเพราะว่าเอาให้พี่ไปหมดแล้วทั้งหมด6แท่งอ่ะนะ ส่วนนี้แกให้มาแกบอกว่าแกใช้แล้วแกไม่ค่อยชอบ ซึ่งจินก็เพิ่งเนี่ยลองใช้เป็นครั้งแรกแกบอกว่าแกไม่ชอบเนื้อครีมครีม มันก็เป็นเนื้อครีมครีม สีอะไรถ้าสีจินอะมันเป็นสีหวานเนาะนะอันนี้พี่สาวให้มาโอเค เรามาเข้าสู่โหมดของกินของเราดีกว่านะคะซึ่งจินมาแพร่เนี่ยนะ ร้านจะมีอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านขนมที่แบบว่ามันจะมีอยู่แต่ในโซนภาคเหนือแล้วก็รู้สึกว่าจะมีที่ชลบุรีหรือพัทยาเนี่ยจะมีอยู่หนึ่งร้านนะคะก็คือ ร้านขนมปังของ ผึ้งน้อยซึ่งเมื่อวานน่ะจินกินซื้อมากินไปแล้วแล้วลูกชายกินไปหมดแล้วนะคะอันนี้ก็เลยแวะซื้อที่ตลาดราคาเขาจะแพงกว่าที่ร้านในห้างก็คือในบิ๊กซีเขาจะขายในบิ๊กซี ในห้างของ แพร่นั่นแหละ คือเขาจะเป็นขนมปังที่ราคาถูกแล้วก็อร่อยแล้วก็คุณภาพถือว่าดีกว่าอันนี้ <laughs> เดี๋ยวก่อนก่อนจะพูดถึงขนมปัง <coughs> มีแอปเปิลมันเหลือมาครึ่งหนึ่งซึ่ง จินเพิ่งได้ชิมแอปเปิลที่แพร่เนี่ยเขาไปรับมาจากไหนทำไมที่ระยองจินหาไม่มีแบบนี้ลูกละ25 บาทแต่ว่าดูเนื้อสีเนื้อข้างในอันนี้มันโดนลมแล้วแล้วก็มันกรอบมากฟังเสียงนะ แล้วก็เนื้อเป็นแบบเนี้ย มันอร่อยอ่ะ อร่อยอร่อย นะเอาให้ผมลอง เดี๋ยวขอเคี้ยวก่อน นิสัยไม่ดีอีกแล้ว ทำคลิปไปเคี้ยวขนมไปอ่ะ แต่บอกว่าแอปเปิ้ลอร่อยจริงๆอ่ะ ปกติบางคนไม่ชอบกินแอปเปิ้ลเลยนะ เห็นเขาแบบมันลูกใหญ่ดีแล้วก็เลยเอามาลองนะอ่ะ มาพูดถึงขนมปังของถ้าเกิดเป็นคนเหนือจะรู้ว่าร้านยี่ห้อเนี้ยมัน เป็นยังไงนะคะเนี่ยเขาชื่อผึ้งน้อยไม่รู้มันจะกลับกันหรือเปล่าชิ้นเนี้ย12 บาทซึ่งเป็น sugar toast จะเป็นขนมปังชิ้นหนาๆแล้วก็มีเนยแล้วก็ละโรยน้ำตาลปกติถ้าซื้อในร้านอ่ะเขาจะเป็น ชิ้นใหญ่อยู่ประมาณ25หรือ35เนี่ยแหละโอ้กินแบบเนื้อเขาจะหนาแล้วก็หวานนุ่มลูกชายชอบมากเลยสำหรับขนมปังตัวนี้นี่ก็ซื้อมาให้ลูกชายนะคะแล้วก็ที่จินมาทุกครั้งจินจะต้องซื้อทุกครั้งกับขนมปังก็คือเนี่ย เป็นขนมปัง กะทิมะพร้าว ซึ่งเนื้อขนมปังเขาจะแบบเป็นหยุ่นๆเป็นเนื้อนุ่มๆเป็น มันบอกไม่ถูกอะมันอร่อยอะมันหวานกำลังดีแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นมะพร้าวก็จะมีเนื้อมะพร้าวเนี่ยจะมีเนื้อมะพร้าวติดมานิดๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเนื้อแบบนุ่มๆนุ่มๆอ่ะมันไม่ใช่ขนมปังเนื้อขนมปังนะเป็นเนื้อผสมแบบ โอ้ยบอกไม่ถูกอารมณ์มาบอกไม่ถูกอะแต่ว่าชอบมาก12 บาทคือแบบ ขายถูกอะ นะอีกหนึ่งอันนี้เพิ่งซื้อมาลองนะเนี่ยเขาจะอยู่ราคาเนี่ย10 บาท10 บาท12 บาทอะไรประมาณเนี้ยแพ็กเกจเขาก็ดีห่อฟอยอะไรดีอันนี้ขนมปังไส้เผือกนะคะ แล้วก็อันนี้ซื้อมาให้คุณยายยายชอบกินขนมอะไรที่แบบเหมือนขนมไข่ขนมอะไรเงี้ยอันนี้เขาเรียกขนมไข่นะ20 บาทเนี่ยดูดิ คือแบบชอบมากเลยจินมาแพร่ทีไรนะจินจะต้องเข้าร้านพึ่งน้อยเนี่ยตลอดซื้อขนมมีมากระลองชิ้นละ10 บาท12 บาทหรือว่า8 บาท9 บาทนะรสชาติก็โอเคกินได้อยู่นะซึ่งถือว่า ดีงามแล้วก็วันนี้ไปส่งน้องไปงานแต่งใช่ไหมคะแล้วก็แถวโซนนั้นอ่ะมันจะติดป่าติดเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะมีกลอยมีคนรู้จักกลอยไหมคะกลอยอ่ะนี่วันนี้ไปซื้อแบบนี้มาเลย เหมือนประหนึ่งว่าซื้อมาขายหรือซื้อมากินคะ ซื้อมากินค่ะนะคะเขาจะเป็นถุงแบบเนี้ย ถุงละ10 บาทแล้วเขาก็จะขายเป็นพวงเลยพวงหนึ่งก็จะมีอยู่6 อันหรือ5 อันเนี่ย2 2 4 5 อัน50 บาทเฮ้ย5หรือ6 6 อัน50 บาทหรือไงเนี่ยแหละเพราะเมื่อกี้แกะกินตามทางมา1 อัน คือแบบจะเป็นกลอยทอดอะแล้วก็จะมีความหวานๆเพราะว่าเขาทอดอะเขาจะมีเนี่ยค่ะมีงาดำแล้วก็มีเนื้อมะพร้าวมีน้ำตาลมีกะทิอะไรเงี้ย อร่อยแบบ อยากให้ชิมแล้วจะชิมได้ไงนะแล้วก็มีกลอยแบบนี้ด้วยนี่กลอยแบบนี้นี่คือกลอยแบบที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยจะออกกรอบๆนิดๆนะจะเขาบอกว่าเอาไปนึ่งก็ได้เอาไปทอดก็ได้จะไปทอดเหมือนอันนั้นก็ได้แต่ทอดอ่ะมันจะยุ่งยากนิดนึงถ้าทอดเนี่ยต้องเอาไปแช่น้ำไว้15 นาทีหรือ30 นาทีเพื่อให้กลอยนิ่ม แล้วก็ล้างกลอยด้วยน้ำสะอาด2-3 รอบด้วยนะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ไปหมักกับแป้งสาลีกะทิเกลือน้ำตาลงาดำน้ำสะอาดปริมาณ ประมาณ 15-20 นาทีแล้วก็ค่อยนำกลอยไปทอดคือแบบ ซื้อแบบนั้นกินเถอะอย่าซื้อแบบนี้ที่จะไปทอดกินเลยลำบากนะแต่ว่าอันนี้ที่จะเอาไปเนี่ยคือจะเอาไปนึ่งนะคะเอาไปสามารถเอาไปนึ่งได้เอาไปทอดได้ซึ่งอันนี้ก็ไปแช่น้ำเหมือนกัน แล้วก็ล้างด้วยน้ำล้างด้วยน้ำสะอาด2-3 รอบแล้วก็สะเด็ดน้ำแล้วก็เอาไปนึ่งไปนึ่งใส่ใบเตยให้มันหอมๆจีจะชอบเอาไปนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูเวลาเขานึ่งเสร็จแล้วอันนี้คือแบบเป็นแบบเขาบอกว่าเก็บได้ถึงปีถึง2 ปีเลยนะเนี่ยเก็บไว้แบบเนี้ย ก็เลยแบบจะเอากลับแพร่นะคะนี่เวลานึ่งแล้วมันจะเป็นแบบนี้ คือตอนที่ซื้อกลับมานะกินกันไปแล้วค่ะ2 คนกับน้องหมดไปกล่องนึงละเนี่ยค่ะเขาจะมาเป็นแบบนี้โอ้ ปึ้งนี่ ไอเป็นกอยดิบที่ว่ายังไม่ได้ทำอ่ะ ไอถุงใหญ่นั้นนะถุง50 บาท แต่อันเนี้ยกล่องเนี้ยโอ้ กล่องละ20 บาท ซึ่งจริงๆแล้วมันเยอะกว่านี้มะ เยอะจนแบบว่าปิดอันนี้แทบไม่ได้ละ20 บาท แล้วก็มีแบบเขาคลุกงาดำคลุกน้ำตาล แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวขูดให้เราด้วย เนี่ย20 บาท เขาจะเป็นแผ่นๆแบบเนี้ย เนี่ยกรอยคงจะมีคนรู้จักอยู่แหละ ไม่เมานะ เคยกินแล้ว อร่อย กินหมดไปกล่องนึงแล้ว กินให้ดูเลยสินะ แล้วก็ มีแต่ของกิน นะ แล้วก็ ถ้าจินมาตลาดมาแพร่ ตลาดแถวบ้านจินก็คือฝั่งตรงข้าม แถวในละแวกหมู่บ้านจินโซนเนี้ย จะไม่มีตลาด หรือว่ามีหรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่เคยไปเดิน ถ้าจะไปตลาดก็ต้องข้ามฝั่ง ข้ามแม่น้ำยมก็ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีตลาดเช้าตลาดเย็น แล้วจะมีอยู่ร้านหนึ่งที่เขาจะขายเป็นพวกอาหารแบบอาหารถุงแกงถุงอะไรเงี้ย ก็คือเหมือนเขาไปรับมาจากในเมือง สิ่งหนึ่งที่ถ้าตกเย็นมาถ้าจินไปจินจะต้องไปจ้องนะ แล้ววันนี้จินไปตั้งแต่ 4:30 ไปจังหวะที่เขาแบบเพิ่งเอาของมาลงพอดี ของที่จินไปทีไรจินจะต้องซื้อตลอดคือนี่เลย อะไรเขาเรียกขนมอะไรนะ อะไรวะที่มันมีไส้ตรงเนี้ยที่เป็น ถั่ว แล้วก็มีการปรุงรสให้มันเค็ม มันมีพริกไทย มีความอร่อย ข้างนอกก็เป็นหวานหวานอะไรเงี้ย เขาเรียกขนมอะไร <laughs> ไม่รู้ว่าเนี่ยแพ็ค10 บาท แพ็ค10 บาทได้6ชิ้นนะแล้วก็ไส้เขานะอร่อยมาก แป้งก็นิ่มแบบ ตอนแรกมีอยู่4อัน กะว่าจะเอามา4อันเลย พอดีเจ๊ข้างๆมองหน้าว่า มึงจะเอาหมดเลยเหรอ <laughs> มึงจะไม่แบ่งใครกินเลยเหรออะไรเงี้ย ก็เลยแบบเอามา2อัน เพราะถ้ากินเยอะเดี๋ยวกูจะอ้วนไง เพราะว่าจะมีเวลากินก็คือ วันนี้เย็นนี้ แล้วก็พรุ่งนี้เช้า เพราะพรุ่งนี้จินต้องกลับระยอง พรุ่งนี้ตอนประมาณ ทุ่มหนึ่งนะคะ เนี่ย มาทีไรจะต้องมาหาซื้อกินอันนี้ให้ได้เลยตลอดเลยนะ แล้วก็อีกอันสุดท้ายแล้วสุดท้ายหมดแล้ว รู้สึกว่าของใช้เนี่ยไม่เยอะเลย แต่ของกินเนี่ยเยอะมากนะ ก็คือเป็นพวกอย่างที่บอกนะว่ามันเป็นแบบตลาดเล็กๆ แล้วก็เขาขายยังขายพวกของ5 บาท10 บาทอยู่อะไรเงี้ย ตลาดบ้านนอกอ่ะนะ ซึ่งอันนี้เป็นพวกลูกชงลูกชิ้นที่แบบมาก็ต้องซื้อกินเพราะว่า อันละ5บาทเนี่ย ฮอทดอกชีสอะไรพวกเนี้ย5บาทเวลาเขาทอดอ่ะ เหมือนทอด ให้เด็กกินอ่ะ แต่ว่ามันอร่อยอ่ะ น้ำจิ้มเขาก็อร่อย น้ำจิ้มเขาจะแยกมาอย่างงี้ นี่ มันมีความฟินมันอร่อย มาทีไรก็ซื้อเนี่ย ก็ถึงไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะดูดิของแต่ละอย่างจริงนะ อ้วนๆทั้งนั้นเลย ลืมหยิบแคนตาลูปมา แคนตาลูปด้วย นะ โอเค หมดแล้วค่ะ ส่วนมากจะเป็นของกินเท่านั้นเลยเนาะ แล้วก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดจะได้ยินเสียงนั่นแหละค่ะ เสียงรถเสียงอะไรดังแทรกเข้ามาในคลิปนะ ก็วันนี้มาแบบนอกสถานที่นิดนึงนะคะ นอกพื้นที่นิดนึง เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าพรุ่งนี้อัดคลิปจะขึ้นมาอัดคลิปที่นี่ทันไหมอัดคลิปแต่งหน้าหรือว่า พกอะไรมาบ้าง จุดประสงค์ที่จินมาแพร่ครั้งนี้ก็คือว่ามาโดยแบบไม่ได้ตั้งใจไม่มีแบบ อันนี้เลยคือน้องสาวชวนมาเนื่องจากว่าน้องอ่ะจะให้มาแต่งหน้าเป็นเพื่อนเจ้าสาว น้องสาวเป็นเพื่อนเจ้าสาว จะให้จินมาแต่งหน้าให้ แล้วพอดีว่า ลางานมาด้วย <laughs> ก็เลยแบบว่า จะไปได้หรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวดูก่อนพอดีว่า ก็ลางานมาได้ก็เลยโอเคมานะคะ ก็เนื่องจากว่าวันแม่เราไม่ได้มาด้วยก็เลยมาวันนี้แทนมาหาแม่มาหาลูกอะไรเงี้ย นะแล้วก็ หอบของมาเยอะมากของพวก ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าจินมาเปิดมันจะนานแน่เลยเดี๋ยววันนี้จินจะพยายามไปอัพคลิปนี้ให้เสร็จภายในวันนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาทำการเปิดถุงหรือว่าอาจจะมาแต่งหน้าไปด้วยเมาส์ไปด้วยพูดเรื่องอะไรสถานที่อยู่ที่บ้านหรืออะไรเดี๋ยวดูพรุ่งนี้ดูทีนึงก่อนว่าจะทำทันไหมจะมีโอกาสไปไหนไหมอะไรเงี้ยนะคะโอเคสำหรับคลิปวันนี้นานอยู่พอสมควร ของมีนิดเดียวนะแต่คลิปนานอยู่เหมือนเดิมนะคะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศบ้านอีกทีนี่คือเวลาตอน 5:30 นะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกไปมีความร่มเย็น นะ นะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย